เราจะแยกได้ยังไงว่าสุสานอันไหนที่มีศพ
ครับ
สุสานอันไหนเป็นแซกี
ครับ
สังเกตได้ยังไงครับ
สังเกตได้จากป้ายของสุสานครับสุสานประเภทแซกีตัวอักษรจะเป็นสีทอง
อ่า
แต่ว่าสุสานที่เป็นฮวงซุยแล้วก็ฝังร่างผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วก็จะมีตัวอักษรสีเขียว
อ่า
บางครั้งก็จะมีสีแดงก็คือว่าเตรียมไว้สำหรับเป็นสุสานจะเห็นว่าแต่ละดวงชะตาเนี่ยจะมีตำแหน่งองศาของแปลงแซกีแล้วก็ตัวองศาของช่องบรรจุโลงศพเนี่ยจะแตกต่างกัน
อืม
ถ้าเป็นการฝังศพธรรมดาเนี่ยเราจะขุดลงไปตรงๆเลยแต่ว่าการทำแซกีคือการปรับให้เข้ากับดวงชะตาแล้วก็เรื่องราวที่ต้องการเพราะฉะนั้นแต่ละครอบครัวหรือแต่ละสกุลเนี่ยก็จะมีการเลือกพื้นที่แล้วก็ปรับองศาที่แตกต่างกัน
อ่ะ จะบอกว่ามีมหาเศรษฐีเจ้าสัว
ครับ ครับ
นักการเมือง
ครับ
เหล่านี้ก็มาทำแซกีเยอะแยะ
ครับครับ
อย่างเช่นนักการเมือง
ครับ
นักการเมืองก็คือนักการเมืองผู้ที่มีอำนาจ
ครับ
วาสนาได้รับการเลือกตั้งเข้ามาหรือใดๆก็มาทำแซกีโดยมากก็มาทำเพื่อขออะไรเพิ่มหรือต้องการอะไรเพิ่ม
ครับ ครับ อันครับ อันดับแรกเลยคนที่จะมีบารมีหรือมีอำนาจจะต้องมีการเสริมดวงก่อนเสริมดวงในที่นี้คือทำให้ชะตาชีวิตตัวเองเนี่ยถูกปกป้องคุ้มครองคนมุ่งหวังปองร้ายไม่เกิดผล
มีฝรั่งเชื่อเรื่องแบบนี้ไหมฮะ
ปัจจุบันมีครับ
มีเหรอครับ
ครับ
คนที่โดนยิงเฉียดหูด้านขวาไปเนี่ย <laughs> มีไหมฮะแบบ
เอ่ออ่าจริงๆสมัยก่อนเนี่ยถ้าเราศึกษาประวัติดูดีๆนักธุรกิจหรือว่านักการเมืองท่านเนี้ยเมื่อก่อนเคยทำสายการบินแล้วเจ๊ง
เออ
แล้วก็ไปเชิญซินแสมาแล้วก็มาประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ใช้ศาสตร์
อย่าบอกนะว่าเขาทำไซกีด้วย
ครับ
เรากำลังพูดถึงอดีตประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์
ครับ
นะครับรอดมาได้ราวปาฏิหาริย์อย่างที่ว่า
เรียกว่ามีซินแสฮวงจุ้ยคอยดูแลในเรื่องต่างๆเหล่านี้อยู่ด้วย
อาจารย์เชื่อว่าโดนัลด์ทรัมป์มีแน่นอน
อ่าใช่ครับโดนัลด์ทรัมป์ก็เคยพูดว่าเขาไม่รู้หรอกว่าเฟงฉุยฮวงจุ้ยมันทำงานยังไงแต่ว่ามันทำให้เขามีสตังค์
เฟงซุยก็คือฮวงจุ้ย
ครับเรียกว่ามีการใช้ศาสตร์มีซินแสที่คอยดูแลเรื่องพวกนี้อยู่
นี่คือภาพของโดนัลด์ทรัมป์ตอนหนุ่มๆ
ครับจะเห็นว่ามีชาวจีนสองคนผู้หญิงกับผู้ชาย
อ่าฮะ
เป็นซินแสที่เข้ามาดูแลโดนัลด์ทรัมป์หลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์เคยประสบความล้มเหลวในเรื่องของการทำธุรกิจ
อ่าสายการบินใช่ไหมฮะตอนนั้น
อ่าใช่ ครับ
เอ่อแล้วก็มาทำอ่านะครับสองคนนั้นคือซินแส
อ่าใช่ครับ
ซินแสฮวงจุ้ย
ครับหรือว่าอีกคนนึงก็ได้ครับที่เป็นมหาเศรษฐีแล้วก็เชื่อเรื่องฮวงจุ้ยคือบิลเกต
บิลเกตส์
จะเห็นว่าบ้านของบิลเกตเนี่ยก็สร้างตรงตามหลักวิชาของฮวงจุ้ยแล้วก็เป็นที่รู้กันว่าบิลเกตเป็นหนึ่งในบุคคลที่สนใจศาสตร์เรื่องฮวงจุ้ย